สำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยโอ้ยบอกว่าสุดแสนจะอลังการพี่น้อง งดงาม อีหยังจะงามขนาดนั้นนะคะพี่น้องถือว่าเป็นชุดที่บอกว่าสุดๆไปเลยนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC อ่าเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อคืนนี้หลาน้อยทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเสรีพี่น้อง พุทธมณฑลสายห้านะคะพี่น้องให้บอกว่าสุดๆนะคะพี่น้องซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะพี่น้องได้ อ่าพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวันที่ ประมาณวันที่สองบ่พี่น้องวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละนะคะพี่น้องว่าประมาณนั้นนะคะ การเฮ็ดให้ฝนฟ้ากระหน่ำลงมาบ่ได้ทำการแสดงนะคะพี่น้องได้กลับมาแสดงอีกครั้งนะคะพี่น้อง ก็มีการเอ่อ ขอฟ้าขอฝนไว้แน่จักหน่อยนะคะพี่น้องเออโดยการที่บอสโจเองก็ได้ทักทายไปทาง เทวดานะคะพี่น้องสาธุนำนะคะเออกะถือว่าเป็นที่ว่าปลอดฝนนะคะพี่น้องสาวน้อยก็เลยปลอดฝนนะคะแต่ว่าก็มีโปรยปลายนิดหน่อยนะคะตอนช่วงใกล้จะจบว่าซั่นว่านะคะก็มีฟ้าฝนมานิดหน่อยนะคะพี่น้องแสดงว่าเพิ่นพรมน้ำมนต์กันแล้วกันนะคะ ส่วนการทำการแสดงเมื่อคืนนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงาม ซึ่งบอกว่าเป็นชุดที่อีหลาน้อยใฝ่ฝัน เออ อีหลาน้อยอยากได้เอออยากได้ชุดแบบนี้ละเอออยากได้คือจังไอ้วัดนี่ละเออพี่วัดศิวดลนะคะพี่น้องเพิ่นใส่โอ้มันเป็นชุดอลังการในเรื่องราวของความเป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะมันจะคล้ายๆแบบ เออกษัตริย์โบราณใส่อย่างนี้สิแม่ค่ะเนาะเออมีภาพประกอบนะคะพี่น้องอีหลาน้อยอยากได้ เออไอ้เพ่นก็เคยลงคลิปไปแล้วได้ว่าอีหลาน้อยอยากได้นะคะพี่น้องแต่ก็เป็นคลิปที่พ่อพ่อโจกับอีหลาน้อยคุยกันนะคะอยู่ในหันก็สิมีอีหลาน้อยอยากได้ชุดแบบพี่วัดนะคะพี่น้อง เป็นชุดที่บอกว่าเบิ่งแล้วมันเบิ่งมีสง่าราศีพี่น้องเออเพราะว่าชุดของไอ้วัดก็สิมีแบบพึต่างออกไปเฮ็ดให้ไล่ดู สง่าผ่าเผยนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเกิดอยากได้แหมพี่น้อง เออ มานี่อยากได้ด้วยความมาเจ้าของเป็นแม่ยิ่งมันบ่ล่ะคะพี่น้องเป็นผู้หญิงเนาะพอฮักเพิ่นก็เลยจัดให้นะคะพี่น้องได้ยินว่าพอฮักเพิ่นเป็นผู้ จัดการให้เพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นอยากได้นะคะพี่น้องก็จัดการให้โอ้ยว่าแล้วเลิศหลายพี่น้องเอ้ยบาดแต่งองค์ทรงเครื่องมีไหลยกจักหน่อยมี อ่าเหมือนกับว่ากางออกไปได้เออเพิ่นจะมีแขนเสือบานๆโอ้งามงามพี่น้อง สุดแสนจะอลังการเลยอีหลาน้อยทำการแสดงแบบภาคภูมิขนาดมื้อคืนนี้เว้ยเพิ่นดีอกดีใจเติมเข้ามาอีกนะคะพี่น้อง สุดๆไปเลยนะคะพี่น้อง แล้วที่นี่ตอนช่วงก้อนหน้านะคะพี่น้อง ก้อนหน้าสิขึ้นทำการแสดงตั้งแต่เริ่ม check sound แล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นไปมีหมูเด้งมาได้บาดนี้พี่น้องเออหมูเด้งขึ้นจอไหมพี่น้องตั้งแต่ตอนช่วง check sound แล้วเด้ หมูเด้งมันก็เป็นตัวกระดึกกระดึกกระดึกกันเนาะพี่น้องเออมันมาเต้นอยู่หน้าจอโตหนึ่งเออ ตอนแรกเอาขึ้นมาโตหนึ่งโอเคนะคะพี่น้องเออมันก็เต้นไปอ้าปากตามภาษาฮิปโปนะคะพี่น้องหมูเด้งนี่ก็คือฮิปโปนะพี่น้องฮิปโปแคระเออ ตอนนี้มาอยู่ในเมืองไทยเด้อพี่น้องฮิปโปแคระเนี่ยนะคะเป็นเป็นตาฮักใช่ไหมพี่น้องเออกำลังดังเด้อพี่น้องบาดนี้เออเพิ่นก็เลยเอาหมูเด้งว่าเป็นแดนเซอร์ซะแล้วพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เอาขึ้นจอเนาะแม่นบ่คะผู้ใดออกมาเพลงจังหวะมันมันโจโจเนี่ยเพิ่นก็เอาหมูเด้งออกมาโอ้ยผู้คนก็ฮือฮาเลยพี่น้องเออ ม่วนกรุบกรุบไปเลยพี่น้อง ปกติแล้วบ่มีหมูเด้งก็คักอยู่แล้วพี่น้องเออบ่มีหมูเด้งก็สิเป็นพวกอัน Transformer เออพวกการ์ตูนอะ แบบใดล่ะเอิ้นว่า Transformer ล่ะไปพี่น้องออกมาเต้นตีลังกาดึงดังดึงดังอยู่หั่นนะคะพี่น้อง แต่ว่ามาบัดนี้แล้วเอาหมูเด้งมาพี่น้องเพลงใดออกมาก็หมูเด้งออกมานำเลยว่าจะไปเออพอดีเป็นช่วงที่หลาน้อยออกมาพี่น้อง หมูเด้งมาเป็นแดนเซอร์ฮอดสามโตโลดพี่น้อง เออแอดเพนเองนะคะพี่น้องก็เลยเบิ่งว่าเอ้า เออห้าน้องคนไปไทยไทยเอาอีหลาอยู่ เออแต่ว่าไปซูมเอาทั้งหลังพุ่นไว้พี่น้องแสดงว่าหมูเด้งมาแย่งซีนอีหลาเด้เมื่อคืนนี่เออ เนาะเอาถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความสนุกสนานนะคะ แต่บัดนี้ห้าลังผูลังคนพี่น้อง <coughs> ห้าลังคนเด้พี่น้องหัวก็สิเข้ามาเบิ่งเออเดี๋ยวแอดเพนมีคอมเมนต์นะคะพี่น้องห้าลังคนเพิ่นบอกว่าอย่าสู่เบิ่งแต่เฉพาะผ่านจอเออถ้าเบิ่งผ่านจอซื่อๆสิบ่ได้รู้เรื่องพอไปเบิ่งหน้าจอเด้เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้องนี่มีคอมเมนต์ใต้คลิปมาวางสิแอดเพนสิอ่านให้ฟังเด้ออู้ยเป็นตาชื่นชมยินดีนะคะพี่น้อง นี่คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่ายืนยันจากคน <coughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นหาก่อน นี่ ผมอยู่สายสองแล้วว่าเดี๋ยวไอ้เพนอ่านให้ฟังสองสามคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าผมอยู่สายสองไปดูน้องมาครับเพิ่งกลับ พรุ่งนี้มีงานเช้าเออขอบอกเลยว่าสมคำล่ำลือแสดงว่ามีการล่ำลือกันออกไปนะคะพี่น้องว่าโอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดเออบอสโจเฮ็ดจังเฮ็ดคักบาดนี้นะคะรอบนี้ เออบอกว่าจอ แอล อี ดี เต็มพื้นที่โอ้ยแอดเพนได้เห็นก่อนหมู่พอเพิ่นมาอุดรนะคะพี่น้องแอดเพนไปเบิ่งแล้วบ่หลับบ่นอนฮอดตีหนึ่งตีสองก็บ่ง่วงพี่น้องเออได้กลับมาซื่อๆวัยรุ่นหลายนะคะพี่น้องเออเอาตามนั้นนี่ในส่วนของแอดเพน ที่นี่สำหรับผู้นี้เพิ่นบอกว่าบัตรสองร้อยไม่แพงเพิ่นว่า แค่ได้ดูสักครั้งเออผมไปถึงสามทุ่มกว่าเออยืนด้านหน้าเออยืนด้านข้างข้างมิก คนเยอะมาก ผมเป็นนักดนตรีอาชีพมาสามสิบกว่าปีเล่าว่าเราเป็นนักดนตรีมืออาชีพเลยเด้พี่น้อง มามากกว่าสามสิบปีผ่านนักร้องนักดนตรีมาเยอะมาก เออมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศก็หลายคนปัจจุบันผมเลิกเล่นแล้วอายุห้าสิบเจ็ดแล้วครับประมาณนั้นนี่คือวงดนตรีหมอลำวงแรกที่ผมยอมเสียตังเข้าไปดู คุ้มค่ามากครับประสันอยากบอกว่าใครที่ ยังไม่เคยดูการแสดงของสาวน้อยถ้ามีโอกาสอย่าพลาดละว่าพี่น้อง ต้องไปให้ได้การที่เราดูผ่านโทรศัพท์หรือดูการแสดง ผมบอกเลยว่าอย่างน้อย ทุกอย่างคนละเรื่องเลยว่าสั่นระหว่างนะคะพี่น้อง นี่ การันตีเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เราการันตีมาเลยนี่ นักร้องสดนักร้องสดดี ร้องสดดีมากสนุกเข้าใจคนดูไม่แปลกเลยทำไมน้องถึงมีคนรักและคนชอบมากถ้ามีโอกาสอีกผมก็จะต้องไปอีกแน่นอนมาสั่นเบิ่งดูพี่น้องนี่คอมเมนต์เดียวเลยพี่น้อง นี่จาก บอกเลยว่าเราเคยเป็นอาจารย์นักดนตรี เออเบิ่งดูพี่น้องนี่คือคำการันตีฉะนั้นแล้วนะคะพี่น้องโอ้อีกหลายคอมเมนต์นะคะพี่น้องไอ้เพชรเองก็บ่สามารถจะอ่านให้ฟังได้นะคะมีแต่คนบอกว่าสุดยอดมากเลยครับนี่เห็นบ่คะนี่มาแล้วนะคะมาหลายนะคะ คอมเมนต์เดียวก็สุดซึ้งนะคะพี่น้องฉะนั้นแล้วก็คือหลายผู้หลายคนอย่าเบิ่งแต่แค่ผ่านจอถ้าหากว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ใกล้มองใดเฝ้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวของความ อลังการนะคะบัตรสองร้อยเพิ่นว่าคุ้มเกินคุ้มแค่เบิ่งแสงสีเสียงซื่อก็คุ้มแล้วหลายคนก็เว้าเป็นความเดียวกันนะคะสมซาสมลือประการใดนะคะพี่น้องฉะนั้นแล้วก็เข้าไปเบิ่งให้ได้เนาะเมื่อคืนนี้หลาน้อยทำการแสดงเต็มพิกัดเลยพี่น้องสุดยอดนะคะพี่น้องแสดงได้เต็มที่นะคะโอ้ยบอกว่าคนรุ่นหลามอีหลาน้อยเอาหน้าเวทีอยู่เรากะย่องนะคะพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าอีหลาน้อยเฮาใส่ชุดนี้เป็นจังไดนะคะเรื่องเล่าวของการเข้ามาทำการแสดงอยู่ที่กทมเป็นจังไดคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยนะคะกับพ่อโจฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นขอบคุณกับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ